ล่วงเกินข้ามันมีจุดจบยังไง
คุณชายเก่า
พอแล้ว
ท่าน
เอาละ ไม่ต้องพูดอีกแล้ว วันนี้ข้าอารมณ์ดี อย่าทำให้ข้าอารมณ์เสียล่ะ ข้าขอตัวก่อนนะ ลาก่อน
พระเยซู โปรดคุ้มครองเขาด้วย
อุ้ยอย่าแหยงเจ้ยโอ้โห
อุ๊ยตายแล้ว
เจ้ย
นี่
โอ้ย
ดูเจ้าสิ ทำไมไม่ระวังหน่อย
เหรอ
ไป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 ทางโน้น
ฉุน
ข้าจะทำให้ดู
เหรอ โอ้ย กระเด็นมาด้วยโอ้ยเปื้อนหมดเลยเปื้อนหมดเลยเฮ้ยยี
นี่
ฮะ
ตั้งใจดูหน่อยสิ
นี่เจ้าน่ะเก็บเศษอาหารทั้งวัน มีประโยชน์อะไรเหรอ
เจ้าน่ะไม่รู้อะไร ของพวกเนี้ยมันเป็นของล้ำค่านะ
ว่าไงนะ ล้ำค่าเหรอ
อืม
นั่นเป็นของล้ำค่าของพวกนี้เป็นกับข้าวที่คนอื่นกินเหลือทิ้งทั้งนั้นน่ะ ยังมีอีกนะ ตอนเจ้าพาข้าไปเก็บอึน่ะข้าใช้ภาชนะสามผืนอุดรูจมูกยังได้กลิ่นเหม็นเลยอ่ะอย่าล้อเล่นอีกเลยแม่นาง
ฮะ ใครล้อเล่นกับเจ้า อืม
อืม
นี่ เจ้ารู้ไหม
อืม
ความจริงมีขยะหลายอย่างที่พวกเจ้าเห็นว่ามันไร้ค่าแต่แท้จริงแล้วพวกมันมีค่ามากเลย นี่อย่างเช่นว่าเศษอาหารพวกนั้นน่ะใช้เลี้ยงหมูได้ส่วนอุจจาระพวกนั้นใช้ปลูกผักก็ได้เจ้ารู้ไหมเศษอาหารพวกเนี้ย มีคนมาแย่งทุกวันจะบอกให้
เฮ้ย มีคนมาแย่งขยะกับเศษอาหาร แต่คนอย่างข้า กลับไม่มีคนต้องการ
อืมที่จริงเจ้าไม่ควรพูดแบบนี้นะ เพราะข้าเคยได้ยินคำคำหนึ่งว่า ฟ้าส่งข้ามาเกิดย่อมมีประโยชน์ส่วนเจ้ายังไม่ค้นพบจุดเด่นของตัวเองก็เท่านั้น
เฮ้ย นี่ สาวเก็บอึจะพูดอะไรอ่ะคิดว่าตัวเองเป็นใคร มีความรู้เหรอ
ดูถูกข้าเหรอ ดีไม่ดีข้าอาจจะเรียนหนังสือมากกว่าเจ้าก็ได้
เจ้าเรียนหนังสือมากกว่าข้าเหรอ
<laughs> ใช่
ก็ได้งั้นคำที่เจ้าพูดเมื่อกี้เป็นคำพูดของใครอ่ะ
นี่ทดสอบข้าเหรอ
ตอบมาสิ
ฟ้าส่งข้ามาเกิดย่อมมีประโยชน์เอ่อเป็นคำพูดของ
อืม <laughs> นี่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 
เออ
ไม่รู้แล้วสิ ข้าจะบอกให้เจ้าฟังเอง ผู้ที่กล่าวคำว่าฟ้าส่งข้ามาเกิดย่อมมีประโยชน์ ก็ต้องเป็นคำพูดของเจนกินสันยังไงล่ะ
หา
อืม
เออ
อืม
ไม่ใช่หลี่ไปเหรอ
เหรอ อืม
หืม
หลี่ไป
อืม
ไม่ใช่เจนกินสันเหรอ เอ้ยช่างเถอะสรุปแล้วเป็นคำพูดของคนโบราณทำงานต่อเถอะ
ขี้โม้นี่เนอะ
อืม
นี่เมื่อกี้คนที่อยู่ในร้านอาหารใช่เหลียงปีเปล่าอ่ะ
ใช่สินี่ได้ยินว่าวันนี้เขาจะประลองยุทธกับคนอื่นนะ
เฮ้ยประลองกับใครอ่ะ
ก็เกาหมิงไง
อ๋อ
เกาหมิงเหรอ
นี่หลงเฮ่อหลงเฮ่อ
หนูทุกแก
ฮะ
ช่วยเปิดห้องให้หน่อยสิ ลงบัญชีข้า
ได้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 ขอบคุณมากครับ
อ่าเล่ามาแล้วครับ <laughs> เชิญครับเชิญครับ
เปียก
นี่เด็กปี
โอ้โอ้หลงเหอะ
กลับมาเมื่อไหร่อะ
เออหลายวันแล้วเอ๊ะเอ๊ะโอ้โอ้
อ๋อเขาเป็นลูกน้องของข้าเนี่ย
อืมเออนี่เออเรื่องงานของพ่อเจ้าจัดการเสร็จหรือยังอะ
เฮ้ยอย่าพูดเรื่องนี้อีกเลยได้ยินว่าเจ้าจะประลองกับเกาหมิง มีเรื่องอะไรเหรอ
<laughs> เจ้านี่ได้ข่าวไวมากเลยนะ
ฮะรู้กันไปทั่วซอยตะเกียบแล้วเนี่ยข้าเคยเจอเขาแล้วตอนนี้เขาร้ายกาจมากระวังตัวหน่อยแล้วกัน
จะไม่มั่นใจข้าหรือไงกันนะฮะ
เฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้นประลองเมื่อไหร่ข้าจะไปดูนะ
เออครั้งนี้เขาไม่อยากจะให้คนอื่นรู้เรื่องนี้ด้วยนะจะไม่ต้องไปหรอก
พะโถเอ้ยมีเพื่อนไปด้วยไม่ดีกว่าเหรอ
เออรอข่าวดีจากข้าเถอะนะฮะ
อืม อืม
นี่ เจ้าไม่ต้องห่วงหรอกนะเหลียงปี่ต้องชนะแน่นอน
อืม เจ้าไม่เคยเห็นเกาหมิงในปัจจุบัน เจ้าไม่เข้าใจหรอก
รถลากไหมครับรถลากไม่ต้องเดินนะครับขึ้นรถลากเถอะนะครับรถลากครับรถลาก
เอ๊ะพี่ตาหุย
เฮ้ย
พี่ตาหุยนี่เอง
เสี่ยวมันโถเจ้ากลับมาแล้วเหรอ
พี่ตาหุยไปหอจันเซิงไป
ได้นี่นั่งดีๆนะข้าจะซิ่งละขอทางหน่อยขอทางหน่อยถ้าไม่อยากโดนชนขอทางหน่อย
ฮะ
เวทีประลองใหญ่ดีนะ
วันนี้ต้องเตรียมเรียกรถพยาบาลรอไว้เลยนะเนี่ย
เมื่อไหร่จะประลองกันสักทีเนี่ย นี่ นั่นพี่สามใกล้เสร็จหรือยังอะ
เออพี่สาม ใกล้เสร็จแล้วอ่ะเออคุณชายเกายังไม่มาเหรอ
นั่นสิ เขาเหรอทำตัวลึกลับบอกว่าติดธุระเดี๋ยวก็คงมาแล้วอ่ะก็หมายความว่าเกาหมิงตัดสินใจประลองกับเหลียงปีที่นี่เหรอ ก็คงจะใช่อ่ะ พวกเจ้าก็รู้จักนิสัยของคุณชายเกา มีเรื่องอะไรพูดครึ่งหนึ่งเก็บไว้ครึ่งหนึ่งเขาจะไปรู้เรา
ยังไงก็ตามทุกคนคิดว่าพวกเขาจะต้องประลองกันที่นี่ ดูนั่นสินะ คนอื้อเลย
อืม ใช่ เมื่อไหร่จะลงสักทีคอยนานนะ
หอจัดศึก
นายท่าน นายท่าน นี่ ไหนนะ นายท่าน เห็นนายท่านหรือเปล่า
ฮะ นายท่านเหรอไม่เห็นอะ
ใช่ นี่ไปไหนของเขานะแย่จริงเลย
ไม่รู้
อ่า ฮ่าฮ่าเรียบร้อย ท่านหมอเหลียง หลังจากข้าทดลองมาสิบกว่าวันตอนนี้เห็นผลแล้ว ข้าเชื่อว่ายาถ้วยเนี่ยตอบสนองความต้องการของท่านเด่นแน่นอนน้ำซ้ำยังไม่มีผลข้างเคียงด้วย อืม อืมจริงสิท่านหมอถังถ้าจะผลิตจำนวนมากท่านทำได้ไหมถ้าจะทำถึงขั้นนั้นเราคงจะต้องช่วยกันคิดหาวิธีการใหม่ๆแล้วอืม
นายท่าน
อืม
เร็วเข้าเกิดเรื่องขึ้นแล้ว
เกิดเรื่องอะไร
ข้าได้ยินมาว่า คุณชายปีไปประลองยุทธกับเกาหมิงแล้ว
อ๋อออกไปรอข้างนอกก่อนนะรอข้าทำงานเสร็จก่อน
อ๋อครับ คือ
ทำไมยังไม่มาสักที
เมื่อไหร่ไม่มาสักที
ทุกคนเงียบๆก่อนใจเย็นๆอย่าเพิ่งโวยวายนะใจเย็นๆทุกคน
อืมเงียบก่อน
เงียบๆก่อนนะเงียบๆอย่าเพิ่งโวยวายเงียบๆก่อนเงียบๆ
ใช่เงียบๆหน่อยเหอะหนวกหูแล้ว
เนี่ยบอกว่าเหลียงปีกับกระหมิงจะมาทำไมยังไม่มา
ก็นั่นน่ะเด้จะมาเมื่อไหร่ก็บอกมาเหอะ
เออ เขาจะมาหรือเปล่าบอกมาเลย
เออ
ทุกคนเงียบๆก่อน
นั่นเด้
เออมาหรือเปล่าเออเออ
ใจเย็นๆนะใจเย็นๆทุกคนอดใจสักครู่เดี๋ยวก็มาแล้วใช่แล้วเดี๋ยวก็มาใจเย็นๆนะเดี๋ยวพวกเขาก็มาเงียบๆก่อนอย่าโวยวายนะ
อืม ใจร่มๆเข้าไว้นะ อืม ออกไปเถอะไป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 
นี่ใจเย็นๆเดี๋ยวเขาก็มาเงียบๆนะเงียบๆ
อยู่ในนี้ละเครียดมากเลย พี่บอกว่าคุณชายเกากับเหลียงปีจะมาไม่ใช่เหรอ
นั่นสิพี่สามมีคนมาตั้งเยอะถ้าพวกเขาไม่มาเราจะทำยังไงดีก็จะรู้ได้ยังไง
ก็ตายยกลังเลย
คุณชายเกาตั้งเวทีที่นี่ทุกคนคิดว่าต้องมาประลองที่นี่
เฮ้ย
แต่พวกเขายังไม่มาสักที
เร็วๆเข้ารีบไปดูกันเถอะ เร็วๆๆ
อุ้ย
แล้ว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 
ๆดูสิ เดี๋ยวไม่ทันหรอกไปเร็วเข้า
ไปดูกันเถอะมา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 
รอ
อืม
สนุกแน่ๆเลยแบบนี้
นี่อย่าขวางทางรถลากนะจ้าเดี๋ยวโดนชนกระเด็นเลยนะจ้าหลีกทางหน่อยจ้าขอทางหน่อย
เข้า นี่พี่เต้าหุย
ฮะ
พวกเขาแห่กันไปไหนเกิดเรื่องอะไรเหรอ
อุ้ยจะไม่รู้เหรอวันนี้เกาหมิงจะมาลองยุทธกับผู้ชายปี
ประลองยุทธเหรอ เพราะอะไร
เรื่องนี้ข้าก็ไม่รู้ข้ารู้แค่ว่าพวกเขาสร้างเวทีประลองที่ลานกว้างดูยิ่งใหญ่อลังการมากเลยตอนนี้ทุกคนกำลังแห่ไปดูการประลองด้วยล่ะ
พี่เต้าหุย รีบพาข้าไปลานกว้างเร็ว
ได้ได้เลยอย่าชวนข้าคุยมากข้าเหนื่อยเฮ้
อืม
อาชาย
ครับ
ทำไมไม่เห็นอาปี
นายท่านไล่ซานอยู่ทางโน้นน่ะ ไล่ซาน ไหนบอกว่าคุณชายปีประลองยุทธกับเกาหมิงแล้วพวกเขาอยู่ที่ไหน
ข้าไม่รู้คนอื่นก็ถามแบบนี้ข้าจะไปรู้ได้ยังไง
อืมอืมอืมเอาละถึงแล้ว
ขอบคุณมากพี่เต้าหุย
อ๋อ อ้าวเฮ้ยลืมของนี่เสียมันโถลืมของอ่ะ
ฮะพี่พี่เต้าหุยช่วยส่งไปที่หอจันเซิงด้วยขอบคุณ
ได้เลย
ฮะ พ่อ นายท่าน
อ๋ออ๋ออืม
พ่อ
เสี่ยมันโถ เจ้าเจ้ากลับมาแล้วเหรอโอ้โห
ฮะนายท่าน
เซมันโถ
คุณชายปีอยู่ไหนอะ
คือ เรากำลังตามหาเขาอยู่
ไล่ซัง เกาหมิงอยู่ที่ไหนกันแน่เนี่ย
เออ
ข้าบอกท่านแล้วว่าข้าไม่รู้อย่ามาถามข้าอีกเลย
งั้นเขาบอกอะไรกับเจ้าหรือเปล่า
เปล่านี่ เอ๊ะ เมื่อวานเหลียงปีส่งของชิ้นหนึ่งให้คุณชายเกา หลังจากคุณชายเกาดูแล้วก็รู้ว่าประลองยุทธที่ไหนจากนั้นก็ให้ข้าสร้างเวทีนี้
คุณชายปีมอบอะไรให้เขา
แค่ก้อนหินก้อนหนึ่ง
เอ๊ะ มันหมายความว่ายังไงกัน
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
พ่อ
หืม
ข้ารู้ว่าพวกเขาอยู่ไหน
อยู่ไหนเหรอ
ตามเข้ามา
อ๋อ
อยู่ไม่ได้แล้วเราต้องตามไปดูแล้วเข้า
คิดไม่ถึงว่าเจ้าจะเลือกสถานที่นี้ แต่ก็เหมาะมากนะ วันนั้นน้องสาวข้าหลั่งเลือดที่นี่ วันนี้เจ้าต้องชดใช้สิบเท่า
เซมันถูเจ้ารู้ได้ไงว่าอาปีนัดเกาหมิงประลองในศาลเจ้า
ด้วยนิสัยของคุณชายปีเขาจดจำบุญคุณความแค้นอย่างชัดเจน ตอนนั้นเขาอยู่ในศาลเจ้าทำร้ายเสี่ยวช่วยบาดเจ็บ ฉะนั้นข้าคิดว่าเขามอบก้อนหินให้เกาหมิงเพื่อบอกเป็นในว่าเขาต้องการชำระบุญคุณความแค้นกับเกาหมิงในศาลเจ้า
ใช้วิชาแมวสามขาคิดจะเอาชนะข้าได้เหรอ พวกเจ้าจะไปไหน พรุ่งนี้ตอนข้าสู้กับเหลียงปี ข้าไม่อยากเห็นคนคนหนึ่ง ใครเหรอ เสี่ยวมันโถ เสี่ยวมันโถกลับมาแล้วเหรอ ป้องกันไว้ก่อนนะ ถ้านางกลับมาจริงๆนอกจากข้าชนะเหลียงปีแล้ว ไม่อย่างนั้น ข้าไม่อยากเห็นนางปรากฏตัว
ไล่ซาน ข้ารู้ว่าคุณชายปีอยู่ศาลเจ้าอย่ามาขวางพวกเรา
เสี่ยวมันโถ ข้ามีเรื่องสำคัญจะบอกเจ้าเป็นเรื่องของคุณชายปี
เรื่องอะไร
เออ ที่นี่มีคนมากไม่สะดวกข้าบอกเจ้าได้คนเดียว
เซมันถู งั้นจะอยู่นี่ เราไปก่อน
อืม
อืม เอออุ้ย
โอ้ โอ้ โอ้
เจ็บมากเลย อืม
ไล่ซาน
เออฮะ
เจ้าพาข้ามานี่ อยากพูดอะไรกันแน่
รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็จะบอกเจ้าได้แล้ว
เออใช่ใช่
เจ้าคิดจะถ่วงเวลาข้า เจ้าไม่ให้ข้าไปขัดขวางคุณชายปี
นี่เป็นคำสั่งของคุณชายเกาเราก็ไม่อยากทำแบบนี้
พูดมากนะ
เออ
ตอนนี้ พวกเจ้าเป็นคนของเกาหมิงเหรอ
เสี่ยวมันโถเพื่อความอยู่รอดเจ้าอย่ามาโทษเราเลย
พวกเราโตมาด้วยกัน พวกเจ้า กลับคิดร้ายกับข้า
ไม่ใช่นะเสี่ยวมันโถคือว่า
อย่าเข้ามานะ ข้าผิดหวัง กับพวกเจ้ามาก
รีบไปขวางนางไว้สิ
เสี่ยวมันโถ
อ๋อ หยุดนะ
เฮ้ย นายท่าน เฮ้ย อ๋อคุณชายปี เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เสียงจัน เจ้าอย่าลืมว่า ข้ากับลูกชายของเจ้าลงนามสัญญาแล้ว เจ้าก็เห็นกับตา ถ้าหากว่า คนทั้งฝอสารรู้ว่าเจ้า เห็นแก่ประโยชน์ของตัวเอง ปกป้องลูกชายของเจ้า เขาจะเป็นยังไง ฮะ เจ้าเคยคิดไหม ถ้าเจ้าไม่อยากเห็นเขาตาย ได้ ให้ข้าชกเจ้าสามหมัด เรื่องของข้ากับลูกชายเจ้า ยุติเท่านี้ คิดว่ายังไง คิดว่ายังไง ตอบข้ามา คิดว่ายังไง อะ
ได้
นายท่าน
พ่อ พ่อพ่อ
มาเลย
นายท่านอย่านะ ยา เฮ้ยยา นายท่าน พ่อ พ่อ เจ้าดูให้ชัดๆเหลียงจันยังต้องคุกเข่าให้ข้า ไอ้ลูกจอมผลาญ เจ้าจะเอาอะไรมาสู้กับข้าเลย
มาเลย
ยา เฮ้ยยา พ่อ พ่อ เจ้าดูให้ชัดๆเหลียงจันยังต้องคุกเข่าให้ข้า ไอ้ลูกจอมผลาญ เจ้าจะเอาอะไรมาสู้กับข้าเลย พ่อ นายท่าน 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 นายท่าน
เกาหมิง
เสี่ยวมันถอ